iOS สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง ปล่อยอัปเดตที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติม หรือว่าจะมีการแก้ไขปัญหาอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ตี๋ไอซ์จะมาเล่าให้ฟังครับ ก็หลังจากที่ iOS สิบสามจุดสี่ นะครับได้ปล่อยให้ผู้ใช้เนี่ยได้โหลดไปใช้งานกันนะครับ ผู้ใช้หลายๆคนเนี่ยพอโหลดเข้าไปแล้วเนี่ยก็เจอปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้ทำการรายงานนะครับไปให้ Apple ได้มีการแก้ไขต่อไป และตอนนี้ครับทาง Apple ก็ปล่อยอัปเดตเป็น iOS สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะมีการอัปเดตหรือว่ามีการแก้ไขปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปฟังนะครับตี๋ไอซ์มีคำถามครับว่าเวลามือถือมีการอัปเดตนะครับเพื่อนๆเนี่ยกดอัปเดตเลยหรือว่ารอให้มีคนออกมารีวิวซะก่อนแล้วค่อยอัปเดตนะฮะคอมเมนต์เล่าให้ตี๋ไอซ์ฟังสักนิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับโดยการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็มีอัปเดตทั้ง iOS แล้วก็ iPadOS เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ iOS ก่อนแล้วกันนะ iOS สิบสามจุดสี่ นะครับมีการอัปเดตยังไงบ้างนะครับนั่นคือมีการแก้ไขปัญหาครับที่ iPhone เนี่ยที่ติดตั้ง iOS สิบสามจุดสี่ ไปแล้วเนี่ยเมื่อเขาโทร FaceTime นะครับไปยังอุปกรณ์รุ่นที่ใช้ iOS รุ่นเก่าๆนะอย่าง iOS เก้าจุดสามจุดหก นะครับหรือว่า macOS ในรุ่นที่ สิบจุดสิบเอ็ดจุดหก นะครับหรือว่าเวอร์ชันเก่ากว่านั้นนะและมันมีปัญหาครับว่ามัน FaceTime กันไม่ได้นะครับเออหลายๆคนนะก็มีตัว iPhone รุ่นเก่าๆหรือว่า MacBook รุ่นเก่าๆหรือว่า Mac รุ่นเก่าๆนะครับที่ยังใช้เป็น iOS เก่าๆอยู่เนี่ยเออมันก็เลยมีปัญหานี้นะครับส่งไปให้ Apple ได้มีการอัปเดตแก้ไขออกมาแล้วนะครับใน patch สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง และยังมีการแก้ไขอีกอย่างหนึ่งนั่นคือคือการแก้ไขปัญหาแอปการตั้งค่านะครับเด้งในกรณีที่เปิดบลูทูธนะครับจากเมนูลัดในหน้า Home นะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาใน iOS สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับก็มีประมาณนี้นะยังยังไม่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมอะไรมากนะครับในส่วนของ iPadOS สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับก็คล้ายๆกันเลยนะฮะนั่นก็คือมีการแก้ไขปัญหาเรื่องของ FaceTime นะจาก iPadOS สิบสามจุดสี่ เนี่ยไปยัง iOS รุ่นเก่าๆ หรือว่า macOS รุ่นเก่าๆ ไม่ได้นะครับ และก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการใช้ไฟฉายนะครับว่าผู้ใช้ iPad Pro บางรายนะครับจะเปิดไฟฉายจากหน้าจอล็อกนะครับหรือว่าเปิดไฟฉายจาก Control Center เนี่ยเขาเปิดไม่ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็แก้ปัญหาตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน iPadOS ตัวนี้นะและอีกอย่างหนึ่งที่แก้ไขนะครับนี่คือการเด้งของแอปตั้งค่านะครับแล้วก็คล้ายๆกับทาง iOS สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับใครที่เจอปัญหาอะไรตรงนี้อยู่นะครับก็รีบกดอัพเลยนะครับเผื่อจะได้แก้ไขปัญหาตรงนี้ไปนะครับหรือว่าใครนะครับที่ยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับ iOS สิบสามจุดสี่ หรือว่า iPadOS สิบสามจุดสี่ ว่ามีอะไรมีฟีเจอร์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตี๋ไอซ์ได้ทิ้งการ์ดไว้ตรงนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มีประโยชน์มากๆและอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์ไปนะครับเผื่อใครที่ใช้งาน iOS สิบสามจุดสี่ หรือว่า iPadOS สิบสามจุดสี่ แล้วมีปัญหาแบบนี้นะครับก็จะได้บอกให้เขารีบอัปเดตไปนะครับจะได้แก้ไขปัญหานะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ตอบคำถามที่ตี๋ไอซ์ถามไปตอนต้นคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋ไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ